สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคม 2566 ตลาดหุ้นในวันนี้ถือว่าโอ้โหวันนี้เขียวซาบซ่าจริงๆต้องบอกว่ามีแรงซื้อเข้ามาในหุ้น Market Cap ใหญ่ๆและหลายตัวนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันของหุ้นแคปใหญ่แคปโตจริงๆนะครับเรียกว่าวันนี้ดัชนีปิดที่ 1,562.25 จุดนะครับเพิ่มขึ้น 28.95 จุดคิดเป็น 1.89% นะครับมูลค่าการซื้อขายวันนี้ 54,616.74 ล้านบาทนะครับเรียกว่าถือเป็นการบอกว่าแหมเป็นการเขียวสดใสก่อนที่จะมีการ เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมนี้นะครับจุดนี้เรียกว่าพรรคการเมืองไหนจะ ได้รับการลงคะแนนหรือว่าได้รับตัวคะแนนเสียงมากสุดก็เลยที่ต้องมานั่งลุ้นและก็ต้องเกาะติดสถานการณ์กันจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณ พเดิมภพนะครับสงเคราะห์กับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัด มหาชนหรือว่า KCS สักครู่ครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณพเดิมภพครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นบ้านเราถือว่าบวกค่อนข้างแรงนะเรียกว่าบวกไปเกือบ 29 จุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
ฮะก็ส่วนหนึ่งน่าจะเกิดจากการที่เราหยุดยาวนะครับแล้วก็ ประเทศในฝั่งของซีกโลกตะวันตกนะครับส่วนใหญ่ก็จะปรับตัวขึ้นได้ดีขึ้นนะครับ
ครับผม
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของความกังวลที่เกี่ยวข้องกับธนาคารพาณิชย์ที่อเมริกา นะครับที่มี ข่าวน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับของสำคัญก็เลยทำให้ทิศทางมันเลยมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับกลับมาที่ในประเทศไทย นะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือในภาพของพื้นฐานประเทศนะครับนั่นคือตัวเลขเศรษฐกิจนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับทาง แบงก์ชาติมีการประกาศตัวเลขประจำเดือนมีนาคมนะครับปรากฏว่าเป็นตัวเลขที่ ชะลอตัวลงจากเดือนก่อนคือเดือนกุมภาพันธ์นะครับโดยเฉพาะเดือนส่งการส่งออกแล้วก็การผลิตภาคอุตสาหกรรมนะครับแต่ตัวที่ดีขึ้นเนี่ยไปเน้นหนักที่ภาคบริการนะครับที่ดีขึ้นต่อเนื่องซึ่งมันส่งผลให้ดุลบัญชีเดินสะพัดเรานะครับจากเดิมคือเกินดุลหรือปริ่มน้ำนะครับมาเกินดุลถึง 4,800 ล้านเหรียญสหรัฐ
อืม
นะครับเราไปถึงนะครับในช่วงของ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับมีการประกาศตัวเลข PMI ภาคการผลิตของประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าพอใจมากนะครับจากเดือนมีนาคมที่มันชะลอตัวนะครับเดือนเมษาเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นจาก 53.1 เป็น 60.4 นะครับคำถามคือว่าทำไมมันแรงอย่างนี้แล้วก็เป็นตัวเลขที่สูงสุดใช้คำว่าเรียกว่า all time high เป็นประวัติการณ์ที่เคยสำรวจมานะครับเหตุผลก็คือว่ามีการคำสั่งซื้อใหม่กลับมาเพิ่มขึ้นเยอะ
อืม
นะครับแล้วก็ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นเยอะตามไปด้วย นะครับนั่นแสดงว่าในภาพของเดือนเมษามันควรจะดีขึ้นนะครับแล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับที่มาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยเดิมเนี่ยอย่างเก่งก็คือ 40,000 คนต่อวัน
ครับผม
นะครับแต่ล่าสุดคือวันที่ 24 ถึงวันที่ 30 เมษายนเนี่ยปรับเป็น 81,052 คนต่อวัน
โอ
นะครับเพิ่มขึ้นตั้ง
้
13% นะจาก
ครับผม
เป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์นั่นก็หมายความว่าในภาพของเศรษฐกิจไทยเนี่ยเดือนเมษายนจะฟื้นตัว แล้วก็ดุลบัญชีเดินสะพัดเราจะเกินดุลเพิ่มขึ้นต่อไปอีก นะครับก็ส่งผลแน่นอนว่าเงินบาทเรานะครับเคยสูงกว่า34บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับตอนนี้ก็ 33.84 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะผมก็เชื่อว่าวันสองวันนี้นะครับคำพูดที่ว่า sell in May ไม่น่าจะเกิดขึ้นแหละนะครับผมใช้คำพูดว่า
ครับผม
buy in May ก็แล้วกันนะครับก็คือซื้อเดือนพฤษภานะครับน่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าวันนี้มีการกระจายซื้อทุกกลุ่มเลยทั้งกลุ่มน้ำมันกลุ่มแบงก์กลุ่มค้าปลีกกลุ่มเงินทุน
<laughs>
วัสดุก่อสร้างนะครับซึ่งสังเกตว่าเป็นกลุ่มขนาดใหญ่ทั้งสิ้นนะครับ
ครับผม
ประกอบกับถ้าคุณประสิทธิ์ดูนะครับในทางเทคนิคเนี่ยนะครับในรอบที่แล้วต่ำสุดที่1518 นะครับแล้วถัดมาเมื่อ
อือฮึ
2-3 วันก่อนนะครับต่ำสุดที่1507นะครับคือจาก1518เป็น1507เนี่ยแต่ปรากฏว่ามันเกิด positive divergence กับทั้ง RSI แล้วก็ MACD ก็คือจุดต่ำสุด
อืม
ของ RSI MACD ยกขึ้น นะมันมาทั้งหมดทั้งแผงพร้อมกันนะครับงั้นแน่นอนว่าวันนี้ผมเชื่อว่าฝรั่งเนี่ยคงเข้ามาซื้อแล้วก็คนที่เป็น robot trade นะครับก็น่าจะเข้ามาซื้อค่อนข้างจะเยอะในวันนี้ครับนี่คือสิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับผม
ครับผมถ้าเกิดมองเป็น Buy in May แบบนี้แล้วนะเดี๋ยวว่ามองกันแบบว่าอ่ะก่อนเลือกตั้งในการสัปดาห์นี้คุณบรรเดิมพบเราต้องมานั่งขี่หุ้นตัวไหนกลุ่มไหนดี sector ตัวไหนดีครับอยู่นะฮะ
ก็คิดว่าคงเป็นหุ้นขนาดใหญ่เหมือนเดิมนะครับก็แนวต้านให้ไว้ที่1568นะครับถึง 1,600 เลยนะครับมันจะมองไกลนิดนึง
ครับผม
นะครับกลุ่มน้ำมันเนี่ยผมมองว่าอาจจะแค่เก็งกำไร นะครับเพราะว่าภาคการผลิตของโลกยังไม่ขึ้นนะครับแต่ราคาน้ำมันเป็นแค่ rebound
อืม
ซึ่งผมมอง2กลุ่มนะครับคือ3กลุ่มนะครับกลุ่มหลักคือแบงค์นะครับเพราะว่าวันจันทร์หน้านะครับจะมีการประกาศตัวเลข GDP ไทยไตรมาสที่1นะครับก็คาดว่าเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนะครับจากไตรมาสที่4ติดลบไป 1.5% นะครับไตรมาส1บวกขึ้น 1% แสดงว่ากลุ่มแบงก์จะน่าสนใจนะครับแนะนำมีทั้ง K-Bank BBL แล้วก็ SCB นะครับอีกกลุ่มนึงคือกลุ่มค้าปลีกนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีการประกาศ ตัวเลขอันนึงคือดัชนีความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการค้าปลีกนะครับในเดือนเมษาเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นเหมือนกันนะผมก็เลยมองว่าหุ้นกลุ่มค้าปลีกแล้วก็กลุ่มที่ขายวัสดุก่อสร้างนะครับเช่นแมคโครดูโฮมโกลบอลน่าสนใจนะครับหรือไฟแนนซ์นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เงินเฟ้อเรามีการปรับลงแล้วต่ำกว่า
ครับ อืม
3% มา2เดือนติดต่อกันแล้วนะครับล่าสุดเงินเฟ้อเราอยู่ที่ 2.67% นะครับก็สามารถ trading เงินทุนได้ทั้งสวัสดิ์แล้วก็ MTC ครับ
ครับผมทางรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพลภพสงเคราะห์มากนะครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมและนั่นคือมุมมองของคุณพลภพสงเคราะห์นะครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับเรียกว่าของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินผมเชื่อว่าต้องฟังมุมมองเรียกว่าแง่ของว่าอ่ะสัปดาห์นี้กันไปแล้วเรามามองดูที่ว่าเดือนพฤษภาคมในส่วนของโกเบกเองเขามองกันอย่างไรวันนี้ทางด้านของนางสาววิลาสินีนะฮะบุญมาสูงทรงนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย บริษัทหลักทรัพย์โกเบกจำกัดนะครับหรือว่า GBS นะก็บอกเลยว่ามีการประเมินทิศทางตลาดหุ้นนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับว่าเรียกว่า มีแนวโน้มพักฐานนะครับต่อเนื่องนะครับจากเศรษฐกิจไทยในเดือน มีนาคมต้องบอกว่าซอเวลเริ่มชะลอตัวตามภาคการส่งออกนะครับสอดคล้องกับตัวเลขเศรษฐกิจของต่างประเทศที่อ่อนแอนะครับเรียกว่าคาดการณ์กรอบของดัชนีของหุ้นบ้านเราในส่วนของเดือนพฤษภาคมนี้อยู่ที่ 1,500 จุดถึง 1,560 จุดนะครับส่วนหุ้น นะที่แนะนำนะในเชิงของกลยุทธ์การลงทุนนะครับทางด้านของนางสาววิลาสินีนะฮะเรียกว่า บอกว่านะฮะแนะนำหุ้นลงทุนในหุ้นกลุ่มนะที่ได้ประโยชน์จากการเลือกตั้งนะแล้วเสร็จนะได้แก่หุ้นพวกกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับค้าปลีกนะครับและนิคมอุตสาหกรรมนะครับอย่างเช่นไพลอนชิปโก้สเต็กชอการช่างหรือว่า CK นะครับ CPO Makro BJC WHA และอมตะนะครับผมนั่นคือ มุมมองของฝากฝั่งของโกเบกนะครับเรียกว่านักลงทุนคงใช้ข้อมูลนะเหล่านี้มาพิจารณาในการตัดสินใจนะครับในการลงทุนนะครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ เหมือนช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะครับโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นหลายๆตัวถือว่ามีความโดดเด่นนะครับน่าสนใจนะครับเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของ Advance นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่219 บาทนะครับเพิ่มขึ้น5 บาทคิดเป็น 2.34% ส่วนตัวที่2นะครับดูโฮมนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่13บาท90 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น80 สตางค์คิดเป็น 3.11% ส่วนสวิงตัวที่3นะหุ้นทรูนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่8บาท30สตางค์เพิ่มขึ้น30สตางค์คิดเป็น 3.75% และตัวที่4นะฮะเดลต้าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่79บาท75สตางค์เพิ่มขึ้น3บาท25สตางค์คิดเป็น 4.25% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงนะครับถ้าเกิดนักลงทุนอยากจะเข้าไปเล่นเข้าไปลุยอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องราวของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยนะครับเพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มา ซื้อขายในส่วนของ4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank วันนี้แนะนำมา2ตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของบางจากนะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า มีระยะทางให้ฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่29บาท25สตางค์แนวรับไปที่28บาท25สตางค์สำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่31บาทถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันต้านหน้าที่33บาท25สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของบางจากนะครับปิดที่30บาท25สตางค์เพิ่มขึ้น1บาทคิดเป็น 3.42% ส่วนแซบ2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ WA นะครับหรือว่า WHA นั่นเองรูปแบบของกราฟนะครับคุณอภิวัฒน์บอกว่าแนวโน้มแข็งแกร่งนะครับให้แนวรับที่4บาท44ตังค์นะครับเพิ่ม ส่วนแนวรับไปที่4บาท24ตังค์นะครับสำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่4บาท60ถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันต้านหน้าที่4บาท80สตางค์นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นของ WHA นะครับปิดที่4บาท60สตางค์เพิ่มขึ้น18สตางค์คิดเป็น 4.07% ครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook หุ้น Inside และก็ช่อง YouTube หุ้น Inside ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์หุ้น inside.com นะรวมถึงสื่อโซเชียลมีเดียอื่นๆไม่ว่าจะเป็นตัวของ TikTok นะครับ IG Telegram นะครับสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม